สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีน้องภาระตัวใหม่จะมานำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนะครับทุกคนครับมา น้องเขาเนี่ยเป็นนกที่ขี้อ้อนแล้วก็กินเก่งมากๆเลยนะทุกคนนะแต่ผมอยากจะบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะทุกคนครับถ้าผมบอกไม่ได้ซื้อมาทุกคนต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าน้องเขาเนี่ยเป็น นกตกรังนี่นะคะทุกคนครับ น้องเขาเนี่ยเป็นนกเอี้ยงสาลิกานะครับทุกคนครับนี่ ถ้าใครเจอน้องเขาเนี่ยแล้วก็อยากช่วยน้องเขาก็สามารถที่จะป้อนข้าวน้องเขาจนสามารถที่จะบินได้ แล้วก็ปล่อยน้องเขาไปสู่ธรรมชาติก็ได้นะทุกคนครับ แต่ว่าผมก็มีนกที่เคยทำแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็ปล่อยไม่ลงนั่นก็คือ น้องจิตเลยนะครับนกกระติด แล้วก็เป็นนกที่ตัวเล็กที่สุดของบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังทำใจปล่อยไม่ได้เลยนะครับทุกคนครับ น้องนกเอี้ยงสาลิกานะครับเขาเป็นนกที่กินง่ายนะ กินได้ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ธัญพืชแล้วก็ อะไรนะ แมลงครับทุกคนนะแมลงอย่างบางตัวเนี่ยน้องเขาก็สามารถที่จะกินได้นะน่าจะเป็นพวก จิ้งหรีดอะไรประมาณนี้นะทุกคนครับ เอาเป็นว่า ตัวเล็กพอที่จะทำให้น้องเขากินได้นะครับ ทุกคนครับ แต่อย่าเอาตัวใหญ่ไปนะทุกคนครับไม่งั้นน้องเขากินไม่ได้ ทุกคนอยากจะรู้ไหมคะว่าน้องเขาเนี่ยมาได้ไง เอ็งมาได้ยังไง ฮะ นี่ขอกินอย่างเดียวเลย น้องเขานะครับ ถูกพี่ใจดีคนนึงนะครับ เก็บมาได้นะครับ แล้วพี่เขาเนี่ยก็ให้ อาหารแมวใช่นะให้น้องเขากินนะครับ รสชาติดีไหมลูก แต่ก็ยังพอประทังให้เขามาหาผมได้นะครับ ทุกคนครับ น้องเขาเนี่ยก็เป็นนกที่กินเก่งดีครับมาเจอหน้าผมวันแรกผมคิดว่าน้องเขาจะแบบ ผมไม่กินอาหารจากคนแปลกหน้าเงี้ยแต่พอน้องเขาเนี่ยเห็นผมเขาถึงกับแบบแม่แม่อ่ะขอกินข้าวหน่อยอย่างนี้เลยครับทุกคนนะผมก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาน่าจะรอดตายแล้วล่ะครับ ทุกคนครับ เพราะว่านกที่อ้าปากขอกินแบบนี้จะมีสิทธิ์รอดสูง ใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอป้อนนิดนึงนะน้องเขาหิวมานานละ
มันก็ขี้ใส่ชินนะครับ
นำ มา นี่นะครับก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมน้องเขาถึงมาอยู่กับผมได้นะครับ นี่จริงๆสายพันธุ์นี้นะครับ ผมก็เคยเลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็คือโทนี่ปีเตอร์แล้วก็สามนะครับทุกคนครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วง ฤดูร้อนเหมือนกันเลยครับ ทุกคนครับ ก็ได้นกเอี้ยงมาเยอะเลยนะครับ น้องโทนี่กับน้องสามเนี่ยเขาสามารถที่จะไปอยู่ในธรรมชาติได้ แต่น้องปีเตอร์ที่เขาโชคร้ายนะครับเขาโดนแมวกัดปีกไปเขาเลยไม่สามารถบินได้ ผมก็เลยเลี้ยงน้องเขาแบบเหมือนไก่อะครับทุกคนครับ แต่วันหนึ่งน้องเขาหายไปคาดว่าน่าจะโดนสัตว์เอาไปกินนะครับ ที่สงสัยน่าเป็นแมวครับเพราะแมวน่าจะเล็งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับมาดูอาหารของน้องเขากันนะครับ ในนี้ครับก็จะมีขนมปังที่ผมเนี่ยหักเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็อาหารนกที่เป็นผลไม้นะครับสำหรับ น้องเนเน่ผมก็ยืมมาให้น้องนก เอี้ยงตัวนี้กินก่อนนะครับ ทุกคนครับ อ๋อแล้วที่เห็นแดงๆเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะว่าผมให้อะไรเขาไป ผมให้ยาไบโอ B12 กับน้องเขานะครับ เพื่อที่จะเผื่อว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะมีโรคอะไรติดมาด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าน้องนกป่าเนี่ยก็จะเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสติดโรคสูงนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับ อาหารที่ยังไม่ได้แช่น้ำก็จะเป็นอาหารแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นขนมปังชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็บิดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็แช่น้ำแล้วก็นี่นะครับทุกคนครับ อาหารเม็ดผลไม้แบบนี้นะเป็นอาหารที่ผมให้เนเน่กินถึงแม้น้องเขาจะไม่ชอบกินก็เถอะครับ เป็นปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าน้องนกส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบกินธัญพืชกันเป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยครับของวันนี้ก็คือไบโอ B12 นะครับ เวลานกผมป่วยหรือผมเห็นว่าน้องเขาเนี่ยเริ่มซึมๆแบบ นะครับ ผมก็จะเริ่มผสมน้ำแล้วก็ให้น้องเขากินแล้วนะครับ และใช่ครับเขาไม่ได้โฆษณาผม แต่ผมอยากช่วย ตอนนี้นะครับน้องเขาเนี่ยหิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับทุกคนนะตอนนี้น้องเขาหิวมากแล้วร้องตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาน้องวางบนทิชชู่นะทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะที่ผมเนี่ยเอาทิชชู่มาไว้ด้วยเนี่ย เป็นเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย น้องเขาจะขาถ่างนะครับ อุ้ยขี้อ้อนจังเลยนี่ครับขยับขยับมาใกล้มือผมด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนู เสร็จเดี๋ยวดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นำ ไม่เกิด เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวป้อนไปเรื่อยๆ กินอีกไหม กินอยากกินขนมปังล่ะ อ๋ออยากกินขนมปังฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นลองเป็นองุ่นดูแล้วกันนะ เป็นองุ่นเม็ด อ๋อไม่ชอบองุ่นเหรอ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ถ้างั้นก็เป็นขนม เอาเป็นพระจันทร์สีแดงแล้วกัน นำ ขนมปังอีกอันนึงขนมปังอีกอันนึง อิ่มแล้วเหรอ น้องเขาตัวนี้นะครับเขาจะกินไม่เยอะนะครับแต่เขาจะกินบ่อย แต่ก็เปลืองอาหารเหมือนกัน อ่ะ หนู จะกินไหม จะกินไหม ตาถั่วเหรอ <laughs> ถ้าหากว่าน้องเขาเนี่ยกินเองเริ่มที่จะเป็นแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะเตรียมพาน้องเขาไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะครับทุกคนครับ แต่น่ารักขนาดนี้จะไปปล่อยลงได้ไงเนี่ยนะแม่นะให้มันน้องก็อยู่นะ ที่นอนของน้องเขานะผมเนี่ยก็จะใช้เป็นกล่องกระดาษนะครับถ้าเป็นกล่องเล็กๆจะดีมากเลยนะครับช่วงเวลาตอนนอนเพราะว่า ไอร้อนของเขาเนี่ยก็จะได้วนอยู่ในกล่องนั่นแหละครับทุกคนแล้วพอน้องนกเนี่ยเขาต้องการความอบอุ่นอุ้ยแล้วเขาก็คิดว่าผมเป็นแม่เขาจริงๆด้วยนะครับทุกคนนะครับเนี่ยจะมาหาแต่ผมจะพยายามมาซุกเนี่ย อ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นก็แป๊บนึงนะน้องแป๊บแล้ว เฮ้อย่างนี้เลยแล้วกันนะอุ้ย อ่อนใหญ่เลยครับทุกคนครับ เอ๊ะ น่ารัก แม่ขอไปนอนกอดด้วยนะ อะ นอนนะแป๊ดแรด ฝันดีนะแป๊ดแรดอุ้ยอาบายอะ แป๊บนึงนะแป๊ด มื้อก่อนนอนใช่ไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวชิ้น อันสุดท้ายแล้ว เอ้า อะไรอะ เมื่อกี้น้องเขาแบบ แอะไม่อร่อยถุย <laughs> น่ารักดีครับเนี่ยนกเลยเพราะฉะนั้นฝันดีนะแป๊ดแรดนกเอี้ยง โอเคครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ What <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย